ฮะ เออ เดี๋ยวก่อน อันนี้อะ ลองเปิดเบิ่งดีๆ ด้วยนะที สุกยัง สุกแล้วบ่ บ่เปิดเบิ่งด้วยซ้ำ คือเขียวๆ อยู่ ฮะ นาทีส่องเบิ่งแล้วบ่ เหลืองแล้วบ่นาที
สิเน่าหรอ
โอ้ แม่นบ่
โอ้ เสีย
โอ้ โอ้ เดี๋ยวค่อยปลูกต้นไม้
มันบ่แพ้คือกล้วยมื้อนั้น
บ่ คนละอย่างกัน
เน่าแล้ว
บ่เน่าดอกนาที เอาเลย สาม หอมปะ
ตอนนี้เริ่มแพ้แล้ว
ไม่ บ่เน่าซะนาที
โอ้ คนแบกกล้วย
ไปครับ
คนป่า นี่บ่มันสุกแล้วมันกิน โอ้ เน่า
ฮะ
จนเน่าแล้วนี่
ป๊าด อุ้ย ในมันแหม เน่าเป็นต้นวะ ฮะ
มันกินได้เลย
อ๋อ มันคืออันนี้นะเสือ
มาเมื่อแล้วลองเลี้ยงเอา